สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เด็กๆยังอยู่กับคุณครูปักกายอุทโธเช่นเคย หรือครูแวงนั่นเองใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆคะแบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องเวลานะคะ เด็กๆทำถูกต้องไหมเอ่ย ถูกต้องใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในรูปเรขาคณิตนะคะมีอะไรอยู่นะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนสูตรคูณกันก่อนนะคะ สำหรับสูตรคูณในวันนี้นะคะ เรามาดูในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งถามเด็กๆว่าเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆเจ็ดคูณห้าได้เท่ากับ สามสิบห้า ต่อไปเลยค่ะสามคูณแปดล่ะคะเด็กๆสามคูณแปดได้เท่าไหร่คะลูกสามคูณแปดได้เท่ากับ ยี่สิบสี่นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปเลยเจ็ดคูณเก้าค่ะเด็กๆเจ็ดคูณเก้าได้เท่าไหร่คะลูกเจ็ดคูณเก้าได้เท่ากับ หกสิบนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปเลยสิบสองคูณสี่ค่ะเด็กๆสิบสองคูณสี่ได้เท่าไหร่คะลูก ได้เท่ากับ สี่สิบแปดเองใช่ไหมคะ ต่อไปเลยค่ะสิบเอ็ดคูณเจ็ดล่ะคะเด็กๆสิบเอ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักได้เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า นะคะ ต่อไปแปดคูณสิบสองค่ะเด็กๆแปดคูณสิบสองได้เท่าไหร่คะแปดคูณสิบสองได้เท่ากับ เก้าสิบหกใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเลยเก้าคูณสามล่ะคะเด็กๆเก้าคูณสามได้เท่าไหร่ลูกเก้าสาม ยี่สิบเจ็ดนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปเลยเจ็ดคูณหกค่ะเด็กๆเจ็ดคูณหกได้เท่าไหร่คะลูกเจ็ดหก สี่สิบสองใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเลยสิบสองคูณเก้าล่ะคะเด็กๆสิบสองคูณเก้าได้เท่าไหร่คะลูก ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดใช่ไหมคะ และมาดูข้อสุดท้ายนะคะ ในข้อสุดท้ายหกคูณเก้าได้เท่าไหร่คะลูกหกคูณเก้าได้เท่ากับ ห้าสิบสี่นั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรคูณในวันนี้นะคะ คุณครูได้นำแม่สามแม่หกแม่เจ็ดแม่แปดแม่เก้าแม่สิบเอ็ดและแม่สิบสองมาทบทวนเด็กๆในวันนี้นะคะ เด็กๆตอบถูกต้องไหมลูกหาผลคูณได้ถูกต้องไหมคะ ถ้าหาผลคูณถูกต้อง แสดงว่าเด็กๆนั้นเริ่มจะ คูณจำนวนนะคะหรือคูณตัวเลขได้แล้วนะคะ แต่คนไหนที่ยัง มีบางข้อที่หาไม่ได้เด็กๆฝึกทุกวันนะคะเดี๋ยวเด็กๆก็จะ ได้เองนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณครูมีเรื่องอะไรนะคะมาให้เราเรียนในวันนี้ไปดูเลยค่ะ นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะลูกเกี่ยวกับเรื่องรูปเรขาคณิตนั่นเองนะคะรูปเรขาคณิตและสมบัติบางประการของรูปเรขาคณิตนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเอ๊ะรูปเรขาคณิตนี้มีอะไรบ้างนะคะมาติดตามกันเลยค่ะ อ่านะคะสำหรับเรื่องแรกในเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะคะสำหรับวันนี้ก็คือเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะมีลักษณะแบบไหนนะคะและเป็นอย่างไรนะคะบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะแต่บางคนนะคะยังไม่รู้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูรูปเรขาคณิตสองมิติก่อนนะคะสำหรับรูปเรขาคณิตสองมิตินี้นะคะเด็กๆสังเกตดีๆนะคะว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะเรามาดูในข้อที่หนึ่งลูกตัวรูปที่หนึ่งนี้นะคะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่ารูปอะไรคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะลูก รูปวงกลมใช่ไหมคะอ่าตัวนี้นะคะเขาเรียกว่ารูปวงกลมนะคะมีลักษณะกลมนะลูกนะต่อไปรูปที่สองเลยค่ะ สำหรับในรูปที่สองนี้นะคะจะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะเด็กๆดูนะคะตัวนี้วงกลมนะคะก็คือจะเต็มรูปเลยใช่ไหมคะส่วนรูปที่สองนี้เป็นครึ่งวงกลมนะคะจะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะเรามาดูในรูปที่สามกันต่อเลยนะคะสำหรับในรูปที่สามตัวนี้นะคะเด็กๆคะจะมีลักษณะในลักษณะเหมือนลูกรักบี้ใช่ไหมคะจะมีเขาเรียกว่ารูปอะไรคะลูก ใครรู้บ้างเอ่ยตัวนี้เขาเรียกว่าวงรีนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆสามรูปนี้นะคะอยู่ในอะไรคะรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะอ่าก็คือมีรูปวงกลมครึ่งวงกลมและวงรีนะคะยังไม่หมดนะคะเด็กๆเรามาดูกันต่อเลยค่ะ อ่านะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปเรขาคณิตสองมิติต่อเลยนะคะรูปต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ารูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่านะคะเก่งมากเลยนะคะรูปสามเหลี่ยมนะคะ มี ด้านกี่ด้านคะลูกมีด้านสามด้านมีมุมกี่มุมสามมุมนะคะเขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะอ่าต่อไป นะคะรูปถัดไปก็จะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยนะคะเด็กๆบอกว่าเด็กๆเห็นบ่อยมากนะคะแต่ไม่รู้ว่ารูปที่ เห็นนั้นเป็นกี่มิตินั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิตินะลูกนะรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะมีด้านทั้งหมดสี่ด้านและมีมุมสี่มุมนะคะต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะเด็กๆดูจากไหนคะว่าเป็นรูปห้าเหลี่ยม อ่าเด็กๆดูตามด้านใช่ไหมคะมีกี่ด้านลูกห้าด้านใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือมีห้าด้านใช่ไหมคะและมีมุมกี่มุมลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีมุมห้ามุมด้วยนะคะจึงเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นขอโทษค่ะรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในรูปเรขาคณิตสองมิติกันต่อเลยนะคะสำหรับรูปต่อไปนะคะจะเป็นรูปอะไรเอ่ยเด็กๆเคยเห็นไหมคะเป็นรูปเท่าไหร่คะลูก รูปเท่าไหร่ลูกตอบได้ไหมเอ่ย รูปหกเหลี่ยมนั่นเองนะคะเรามาดูนะคะว่ารูปหกเหลี่ยมนะคะมันจะมีด้านกี่ด้านลูก หกด้านใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมคะ และก็มีมุมหกมุมด้วยกันนะคะมุมที่หนึ่งตรงนี้นะคะมุมที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะดังนั้นเขาเรียกว่า รูปหกเหลี่ยมนั่นเองนะคะเราไปดูต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูรูปถัดไปนะคะตัวนี้เอ๊เด็กๆคะเป็นรูปอะไรเอ่ย เด็กๆดูสิคะใครตอบได้บ้างเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ค่ะเฉลยเป็นรูป เจ็ดเหลี่ยมนั่นเองนะคะเรามาดูว่ามีทั้งหมดเจ็ดด้านหรือเปล่านะคะเรามาดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ามีเจ็ดด้านนะคะเรามาดูมุมค่ะมีเจ็ดมุมหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เจ็ดมุมเหมือนกันนะคะ ดังนั้นรูปนี้จึงเรียกว่ารูปเจ็ดเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูรูปถัดไปเลยนะคะ ตัวนี้เอ๊ะเด็กๆคะ เป็นรูปเท่าไหร่คะลูก เด็กๆลองดูสิคะ ว่าใครจะตอบได้บ้างเอ่ย เป็นรูปอะไรลูก ติ๊กตักติ๊กตัก เป็นรูป แปดเหลี่ยมนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้นะคะ เป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ เรามาดูมันจะมีแปดด้านด้วยกันใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเด็กๆคะ เรามาดูว่ามีมุมแปดมุมหรือเปล่า มุมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า มีแปดมุมด้วยกันนะคะ ดังนั้นเราจึงเรียกว่าแปดเหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆคะ ในรูปเรขาคณิตสองมิตินี้นะคะ ลักษณะรูปนะคะจะเป็นรูปแบนนะคะ ไม่มีความหนาหรือความลึก ไม่มีความหนาหรือความลึก เด็กๆจะมองเห็นนะคะว่ามันจะแบน เรียบเลยใช่ไหมลูก อ่า นะคะ แค่เด็กๆดูที่อะไรคะลูก ที่ด้านใช่ไหมคะ ว่ามีกี่ด้านนะคะ ก็จะตอบเป็นเหลี่ยมได้เลยใช่ไหมคะ มีแปดแปดด้านก็เป็นรูปแปดเหลี่ยม มีเจ็ดด้านก็เป็นรูป เจ็ดเหลี่ยมใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ รูปเรขาคณิตสองมิตินี้นะคะ จะเป็นรูปที่แบนนะคะ ไม่มีความหนาหรือความลึกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่า วันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสองมิติกันเลยค่ะ สำหรับสมบัติ พื้นฐานของรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าทำไมเด็กๆรู้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะอะไรลูก มีด้านสามด้านใช่ไหมคะ ถูกไหมลูก เด็กๆตอบคุณครูได้เลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะมีด้านสามด้านตรงนี้ใช่ไหมคะ ไอ้ที่ว่าด้านสามด้านตรงนี้แหละ เขาเรียกว่าสมบัติพื้นฐานของรูป เรขาคณิตสองมิตินั่นเองนะคะ ต่อไปในข้อรูปที่สองต่อเลยนะคะสำหรับรูปนี้นะคะเป็นรูปเท่าไหร่รูปอะไรคะลูก รูป สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเพราะอะไรลูกเด็กๆจะสังเกตว่ามีด้านกี่ด้านคะลูก สี่ด้านและมีมุมสี่มุมใช่ไหมคะดังนั้นจึงเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะซึ่งมีด้านทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันนะคะตัวนี้นะคะเป็นสมบัติพื้นฐานของรูปเรขาคณิตนะลูกนะอย่าลืมนะคะรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะจะมองเห็นเป็นแนว ลักษณะที่แบนนะคะไม่มีความ ลึกไม่มีความสูงใช่ไหมลูกอ่า มี แต่ความยาวแต่ละด้านนะคะต่อไปนะคะรูปถัดไปนะคะเด็กๆคะลักษณะรูปอย่างนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะตัวนี้เขาเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมนะลูกนะรูปห้าเหลี่ยมตรงนี้นะคะก็จะมีด้านกี่ด้านลูก ห้าด้านใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมคะดังนั้นเขาเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมซึ่งมีด้านห้าด้านนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยค่ะ อ่ะต่อไปดูรูปต่อเลยนะคะตัวนี้นะคะเด็กๆคะตัวนี้เขาจะเรียกว่าอะไรคะ รูปอะไรลูก ติ๊กตักติ๊กตักได้ไหมเอ่ย รูป หกเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าหกเหลี่ยมทำไมอ่ะ เพราะมีด้านหกด้านนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมคะมีด้านหกด้านมีมุมหกมุมใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมซึ่งมีด้านหกด้านนั่นเองนะคะเรามาดูรูปต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรูป อะไรเอ่ยเด็กๆดูสิคะบางคนโอ้โหคุณครูทำไมมันเยอะจังอ่าเรามาดูนะคะ ตัวนี้นะคะคนไหนที่ตอบได้แล้วเอ่ย ตอบเท่าไหร่ลูกเป็นรูปอะไรคะ รูปแปดเหลี่ยมนั่นเองนะคะเพราะมีด้านแปดด้านเรามาดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมคะมีด้านแปดด้านและมีมุมแปดมุมนะคะมุมที่หนึ่งตัวนี้นะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเห็นไหมคะ มีด้านแปดด้านมีมุมแปดมุมก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองนะคะยากไหมลูกสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านะคะเด็กๆสำหรับเท่าที่เด็กๆได้เรียนมาในวันนี้นะคะเรามาดูสรุปกันนะคะว่าเอ๊ะเวลาที่ชื่อและจำนวนด้านของรูปสี่รูปเหลี่ยมต่างๆนะคะ มีความสอดคล้องกันเช่นถ้ามีด้านสี่ด้านนะคะ เราก็จะเรียก ชื่อว่าอะไรลูก รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะมีด้านห้าด้านก็เรียกว่าอะไรคะ รูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมลูกอ่ามีแปดด้านก็เรียกว่ารูปแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าเช่นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปที่มีด้านสามด้านนะคะรูป สี่เหลี่ยมก็เป็นรูปที่มีด้านสี่ด้านนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่านะคะ ดังนั้นนะคะคุณครูเลยมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะเด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆเปิดไปในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าและหนึ่งร้อยสามสิบหกกันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำสองหน้านี้นะคะก็คือในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าและหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกเรามาดูกันว่าในแต่ละหน้านั้นมีลักษณะแบบไหนและให้เด็กๆนั้นได้ตอบคำถามแบบไหนกันบ้างนะคะเรามาดูเลยค่ะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะสำหรับในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้านี้นะคะเขาบอกให้เด็กๆนั้นนะ บอกจำนวนรูปเรขาคณิตจากรูปที่กำหนดให้นะคะเด็กๆมาดูนะคะในรูปรถไฟตรงนี้นะคะเด็กๆจะสังเกตว่าในรูปนะคะจะมีอะไรคะรูปเรขาคณิตชนิดต่างๆใช่ไหมคะเพื่อให้เด็กๆนั้นได้นับดูนั่นเองและได้บอกจำนวนว่ามีทั้งหมดกี่รูปนั่นเองนะคะเรามาดูในข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งถามเด็กๆว่ารูปวงกลมนะคะรูปวงกลมที่นักเรียนเห็นนะคะมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย มีเท่าไหร่คะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นเท่าไหร่คะลูกหกรูปด้วยกันใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลขหกลงไปเลยค่ะต่อไปไปดูในข้อที่สองนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะลูกนะ มีเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆมาดูกันนะคะรูปสามเหลี่ยมเด็กๆนับได้เท่าไหร่ลูก อ่ะเรามาดูว่าเหมือนกันกับของคุณครูหรือเปล่านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใช่ไหมคะมีทั้งหมดสิบห้ารูปด้วยกันใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนตอบลงไปนะคะว่ามีทั้งหมดสิบห้ารูปนะคะต่อไปไปดูรูปสี่เหลี่ยมนะคะเรามาดูในรูปสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆรูปสี่เหลี่ยมนะคะมี ด้านสี่ด้านมีมุมสี่มุมใช่ไหมลูก อ่ะรูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดนะคะแสดงว่ามีทั้งหมดแปดรูปด้วยกันนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปมาดูรูปห้าเหลี่ยมลูกรูปห้าเหลี่ยมมีเท่าไหร่เอ่ยอ่ะดูนะคะรูปห้าเหลี่ยมจะมีห้าด้านนะลูกนะอ่ามีแค่หนึ่งรูปใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ตอบลงไปเลยนะคะ และไปดูรูปในข้อที่ห้านะคะรูปหกเหลี่ยมเด็กๆดูสิคะว่ารูปหกเหลี่ยมมีกี่รูปลูก หนึ่งรูปเหมือนกันใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนตอบลงไปเลยนะคะต่อไปไปดูรูปแปดเหลี่ยมนะคะดูรูปแปดเหลี่ยมนะคะจะมีอยู่สองรูปด้วยกันตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ตอบ สองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆนับถูกต้องไหมคะ ถูกต้องใช่ไหมคะแสดงว่าเด็กๆนั้นรู้จักนะคะ ดูรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกกันต่อเลยค่ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกกันเลยค่ะโจทย์บอกว่าเขียนบอกรูปต่อไปนี้นะคะเป็นรูปเรขาคณิตอะไรและมีด้านกี่ด้านนั่นเองนะคะให้เด็กๆพิจารณาด้านนะลูกนะแล้วก็ตอบชื่อรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะว่าเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดนะคะเรามาดูนะคะในข้อที่หนึ่งเอ๊ เด็กๆนับด้านแล้วได้เท่าไหร่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ด้านดังนั้นเป็นรูปอะไรคะลูก เป็นรูปสี่เหลี่ยมและมีด้านสี่ด้านนั่นเองใช่ไหมคะอ่าต่อไปเลยค่ะในข้อที่สองเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดเอ่ยรูปอะไรคะลูก รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะมีด้านกี่ด้านคะสี่ด้านเรามาดูหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะที่มีด้านสี่ด้านนั่นเองนะคะต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะเรามาดูว่าเอ๊ะเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่ามีด้านกี่ด้านลูกหนึ่งสอง สามมีสามด้านใช่ไหมคะก็จะตอบว่ารูปสามเหลี่ยมมีด้านสามด้านนั่นเอง เป็นไงคะยากไหมลูกไม่ยากเลยเนาะ อ่ะต่อไปข้อที่สี่ลูก เป็นรูปอะไรลูกเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่ะเรามานับด้านกันก่อนนะคะว่าครบหรือเปล่า หนึ่งสอง สาม สี่อ่ามีสี่ด้านแสดงว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีด้านสี่ด้านนั่นเองนะคะอ่าต่อไปข้อที่ห้าค่ะลูกเอ๊ะข้อที่ห้านี่นับดีๆนะลูกนะว่าเป็นรูปอะไรนะคะมีกี่ด้านเรามานับด้านก่อนเพราะมันมีความสัมพันธ์กันใช่ไหมลูกอ่าลักษณะ พื้นฐานของรูปเรขาคณิตนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับด้านนั่นเองนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ้าวดังนั้นก็จะตอบว่าเป็นรูปหกเหลี่ยมมีหกด้านนั่นเองนะคะต่อไปมาข้อที่หกโอ้โหเริ่มยากขึ้นใช่ไหมคะ <laughs> ให้เด็กๆนั้นได้คิดได้ฝึก ดูและฝึกนับนั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนนักเรียนดูใน ด้าน ของรูปในข้อที่หกกันนะคะดูนับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดังนั้นเป็นรูปอะไรลูก เจ็ดเหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วก็มีด้านเจ็ดด้านนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะเด็กๆคะข้อที่เจ็ดเป็นรูปอะไรลูก สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะสี่เหลี่ยมก็มีด้านสี่ด้านใช่ไหมคะต่อไปข้อสุดท้ายในข้อที่แปดนะคะเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่าตอบได้ไหมคะ อ่าเรามานับด้านกันก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ มี อยู่ห้าด้านดังนั้นเราก็จะตอบเป็นรูป ห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะห้าเหลี่ยมมีด้านห้าด้านนะคะเป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ไม่มีการบ้านไม่มีแบบเพราะเราทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆคะอย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะคุณครูเป็นห่วงค่ะสวัสดีค่ะ